สวัสดีครับ ผมเน็กซ์สัมภเวศิลป์ วันนี้ผมได้มีโอกาสที่จะได้อ่านบทความหนึ่งครับใน Blockdit เป็นเพจที่ชื่อว่า Red Diary ครับ Red Diary เนี่ยเขาได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานงูยักษ์แห่งกาญจนบุรีครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยตำนานงูยักษ์แห่งกาญจนบุรีเคยมีด้วยเหรอ เพราะผมก็ไม่เคยได้ยินนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่คลิกเข้ามาฟังก็น่าจะไม่เคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนพร้อมกับบรรยากาศฝนตกในตอนนี้แล้ว ใส่หูฟังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังเรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอพูดถึงสถานที่ที่กำเนิดตำนานสุดสะพรึงนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรีครับ เมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีจุดเช็คอินมากที่สุดในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนั่นเอง ในอดีตแล้วอะครับ ตัวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยยังคงเป็นเมืองที่มีป่าไม้เขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีครับ อีกทั้งยังมีแม่น้ำแควอันกว้างใหญ่ไพศาลที่คดเคี้ยวเลี้ยวลดไหลผ่านครับ และด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยป่าผืนนี้เนี่ยจึงได้รับสมญานามว่าป่าอเมซอนแห่งทวีปเอเชียเลยครับ และผู้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวตำนานของอสรพิษร้ายนี้ก็คือ คุณลุงปรีชาไมตรีรักษ์ครับ เจ้าหน้าที่อาวุโสของสถานีรถไฟกาญจนบุรี ผู้ที่เติบโตมาจากจังหวัดกาญจนบุรีจนถึงปัจจุบันมาชั่วชีวิตครับ โดยปัจจุบันคุณลุงเนี่ยได้รับหน้าที่สันทนาการบนรถไฟ ขบวนกทมถึงน้ำตกไทรโยคครับ ในโอกาสที่เป็นทริปพิเศษในวันหยุดที่มีผู้โดยสารเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ย ลุงก็จะคอยดูแลทริปพิเศษในวันหยุดที่มีผู้โดยสารเข้ามาท่องเที่ยวที่น้ำตกไทรโยคนี้ครับ คุณลุงเนี่ยได้เล่าถึงตำนานนี้ว่า ย้อนกลับไปราวๆปีพุทธศักราช 2485 ครับ นานมากเลยนะ เมืองไทยเนี่ยตกอยู่ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2ครับ ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ประเทศไทยเนี่ยถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ยกพลขึ้นบกเพื่อใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานส่งกำลัง เพื่อนำทัพเดินทางไปโจมตีกองทัพอังกฤษ ทหารอเมริกันที่อยู่ในประเทศพม่า ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่น จึงต้องมีการสร้างทางรถไฟขึ้นครับ และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อให้รถไฟวิ่งผ่าน สามารถลำเลียงอาวุธได้อย่างสะดวก เฉลยศึกชาวตะวันตกเป็นจำนวนมาก ที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจับมาครับ จึงถูกมาใช้แรงงานในการสร้างทางรถไฟในจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ ว่ากันว่ากว่าจะสร้างสะพานได้สำเร็จ จะต้องมีการทำพิธีบวงสรวงสังเวยชีวิตของเฉลยศึกสงครามไปร่วมหลายหมื่นคนเลยทีเดียว อีกทั้งแน่นอนว่าสภาพภูมิประเทศของจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นป่ารกทึบที่ชุกชุมไปด้วยยุงป่ามากมาย และสัตว์ร้ายนานาชนิด จนเป็นเหตุให้มีทั้งโรคระบาดอย่างไข้มาลาเรียที่ฆ่าชีวิตเชลยที่สร้างทางรถไฟแห่งนี้เป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว จนมีคำกล่าวเปรียบเปรยถึงผู้ที่เสียชีวิตจากการก่อสร้างทางรถไฟที่แสนยากลำบากสายนี้ว่าหนึ่งไม้หมอนแทนหนึ่งชีวิตที่เสียไป ก็ลองคิดดูนะครับว่าไม้หมอนบนทางรถไฟเนี่ยมันมีกี่แท่งกัน มันเยอะมากๆครับ การที่จะสร้างทางรถไฟสายมรณะนี้เนี่ยเหล่าเชลยศึกต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไป โดยคำสั่งที่ไม่มีทางปฏิเสธได้เลยของเหล่าทหารญี่ปุ่น แน่นอนว่าแต่เดิมนั้นเนี่ยมันต้องเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าถิ่นมาก่อนถูกไหมครับ การก่อสร้างเหล่านั้นเนี่ยเหล่าทางทหารญี่ปุ่นจะใช้เชลยศึกถางป่าเข้าไป และมีการตั้งฐานบัญชาการเป็นจุดๆ กระจายไปตามทางที่ก่อร่างสร้างทางรถไฟ จนกระทั่งถึงเส้นทางบริเวณอำเภอไทรโยคครับ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเนี่ยเป็นป่าทึบที่ยังไม่เคยมีชาวบ้านย่างกรายเข้าไปเลยแม้แต่น้อย คือเป็นพื้นที่ใหม่มากครับ และก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง คุณลุงเนี่ยเล่าว่า นอกจากภัยจากโรคระบาดที่มากับยุงแล้วเนี่ย ป่ารกทึบก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า นักล่ามือฉมังอีกมากมาย ที่พร้อมจะออกมาล่าเอามนุษย์กลับไปกินเป็นมื้อค่ำ อีกทั้งในยุคนั้นเนี่ยทหารประเทศญี่ปุ่นได้ใช้จุดศูนย์กลางป่าของจังหวัดกาญจนบุรีนี้เอง เป็นป้อมปราการสำหรับใช้ในการรบ แน่นอนว่าจะต้องลุกล้ำเข้าไปในเขตของเหล่าบรรดาสัตว์ป่าที่อยู่ลึกจนเกือบจะไม่มีใครเคยเข้าไปตรวจสอบมาก่อนเลย ทั้งในถ้ำ ซอกหิน ต้นไม้ต่างๆ ถูกดัดแปลงทำเป็นป้อมปราการพร้อมรบ หากแต่เพียงการเหยียบย่ำของกองทัพญี่ปุ่นนี้เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นการรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่าธรรมดาครับ แต่กลับเป็นการลุกล้ำเข้าสู่อาณาเขตของอสูรร้ายกลายยักษ์ที่จะต้องสร้างความหวาดกลัวให้กับทหารญี่ปุ่นไปตลอดกาล เมื่อมีการตั้งฐานเพื่อเป็นที่พักของทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งเข้ามาควบคุมเหล่าเชลย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดชุดเวรยามตามมาตรฐานของกองทัพ เพื่อดูแลความสงบและก็ป้องกันเหล่าเชลยศึกหลบหนีครับ กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้จัดชุดลาดตระเวนรอบๆฐานทัพเป็นจำนวน 15 นาย เข้าเวรสลับผลัดเปลี่ยนกันเป็นกะ เพื่อที่จะได้เช็คว่ามีเชลยคนไหนบ้างที่มีปัญหาหรือว่าคิดจะหลบหนีจากค่ายนั้นนะครับ และแล้วเรื่องราวที่ต้องสร้างความหวาดหวั่นใจให้แก่บรรดาเหล่าทหารญี่ปุ่นก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการตั้งฐานทัพนั้นเลยครับ เมื่อนายทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งออกไปลาดตระเวนนั้นเนี่ยมักจะหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยวันละนายสองนายซึ่งก็สร้างความวิตกให้กับผู้บังคับบัญชาการเป็นอย่างมากเพราะกำลังพลที่หายไปอย่างไร้สาเหตุนี้ครับอาจจะถูกข้าศึกลอบทำร้ายหรือเปล่าเพื่อรอวันบุกเข้าโจมตีจึงได้มีการเพิ่มกำลังทหารเข้าไปอีกครับ จากที่เคยเดินลาดตระเวนเป็นจุดนะครับทีละคน2คนเนี่ยคราวนี้ก็กลายเป็น 2-3 คนเลยทีเดียวแต่ถึงจะเพิ่มกำลังพลไปมากเท่าไหร่ครับก็ดูเหมือนว่าจะไร้ผลเลยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบเดิมซ้ำๆอยู่เรื่อยๆคือทหารยังคงหายไปอย่างไร้ร่องรอยและก็ไม่มีใครกลับมาเลยครับจนผู้บัญชาการเนี่ยต้องจัดทีมเพื่อค้นหาร่องรอยของนายทหารที่หายไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับกองทหารที่ได้รับหน้าที่ให้แกะรอยครับได้ออกลาดตระเวนไปรอบๆพื้นที่ที่ตั้งค่ายรัศมีเป็นประมาณ5กิโลเมตรครับจนกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งเป็นโพรงลึกมืดรวมถึงทั้งบรรยากาศเนี่ยหนาวเย็นชวนให้ขนหัวลุกเป็นอย่างมาก หัวหน้าชุดไม่รอช้าครับได้จัดให้ทหารจำนวนหนึ่งเนี่ยลงไปสำรวจในถ้ำนั้นทันทีระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้นนะครับฝั่งที่เฝ้าอยู่ภายนอกเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ 1-2 ครั้ง จึงทำให้คิดว่ามีการต่อสู้กับศัตรูฝ่ายตรงข้ามอย่างแน่นอนจึงได้ส่งทหารอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้าไปเสริมทัพในทันที ไม่นานนะครับหลังจากที่ได้ส่งกำลังเสริมลงไปในถ้ำเนี่ยทหารที่รออยู่ปากถ้ำก็ต้องวิ่งกระเจิงเมื่อได้ยินเสียงของทหารที่ถูกส่งลงไปตะโกนด้วยความตกใจว่าสัตว์ประหลาดพร้อมกับวิ่งพรวดออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดทันทีที่ทหารที่ถูกส่งเข้าไปเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดกลับออกมาได้ครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าถึงวินาทีที่พวกเขาได้เจอบางสิ่งบางอย่างในถ้ำด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพร้อมกับใบหน้าที่ตื่นเต้นอย่างสุดขีดและก็กลัวมากโดยสิ่งที่เหล่าทหารเหล่านั้นที่วิ่งกันออกมาครับได้เล่าให้ฟังเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า สิ่งที่เขาเจอและก็ประชันหน้ากับมันเนี่ยมันคืองูขนาดใหญ่ที่พวกเขาเองก็ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน เหล่าทหารที่ชีวิตยังไม่ถึงคาดเหล่านี้เนี่ยเล่าถึงสิ่งที่เผชิญมาอย่างหมดเปลือกเลย หัวหน้ากองทัพเมื่อได้ยินดังนั้นครับก็เลยสั่งให้จัดการกับเจ้าเพชฌฆาตยักษ์นั้นเนี่ยอย่างเด็ดขาดทันทีด้วยวิธีการเอาระเบิดยัดเข้าไปในถ้ำนั้นให้แหลกและก็ตายเพื่อทำการปลิดชีพเจ้างูยักษ์ตัวนี้ ระเบิดจำนวนมากครับถูกลำเลียงเพื่อมาใช้ระเบิดถ้ำปริศนานี้ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่พำนักของพญางูอย่างมากมายโดยมีการวางแผนไว้ว่าเริ่มกดชนวนระเบิดไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ปากถ้ำจนกระทั่งข้างในถ้ำอย่างระมัดระวังสิ้นเสียงระเบิดครับเหล่านักรบจากแดนอาทิตย์อุทัยเนี่ยก็พากันวิ่งกรูกันเข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจดูอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือร่างของงูเหลือมขนาดยักษ์ใหญ่มีความยาวหลายสิบเมตรกว้างมาพอกับตู้กับข้าวที่อยู่ในกองทัพยังไงอย่างนั้นเลย แถมปากของมันเนี่ยก็ใหญ่มากพอที่จะสามารถเขมือบคนในคำคำเดียวได้มากถึง3คนแบบสบายๆ ส่วนฟันของมันนะครับแหลมคมดั่งเขี้ยวอาวุธคู่กายของยมทูตเลยที่พร้อมจะทิ่มแทงลงไปในก้อนเนื้อของบรรดาเหยื่อผู้ที่ต้องพบกับฝันร้ายที่สุดในชีวิตเป็นอย่างแน่นอน ด้วยความใหญ่โตของมันนะครับขณะที่ทำการโจมตีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนั่นเองเนี่ยเจ้าอสูรกายยักษ์นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องงับและก็รัดเหยื่อเพื่อบดขยี้กระดูกให้เสียงดังกรอบและก็แตกครับไม่ต้องเสียเวลาเขมือบเหยื่อแล้วก็ค่อยๆขย้อนเข้าท้องทีละนิดทีละนิดเหมือนงูเหลือมธรรมดาธรรมดาแต่อสรพิษร้ายตัวนี้เนี่ยเพียงแค่งับเหยื่อก็สามารถส่งเหยื่อสไลด์ผ่านลงท้องดำดิ่งสู่น้ำย่อย ในกระเพาะอาหารนั้นเป็นเพียงเรื่องง่ายดายสำหรับมันมาก ถึงแม้ว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้เนี่ยจะมีร่างกายที่ใหญ่มหึมามากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าร่างของมันเนี่ยก็ถึงกับขาดวิ่นเป็นท่อนๆเลยครับเมื่อต้องเจอกับแรงระเบิดจำนวนมหาศาลที่กองทัพได้ประเคนใส่เข้าไปในถ้ำ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เจ้าอสูรยักษ์เหล่านี้สิ้นชีพครับมันยังมีลมหายใจอยู่ถึงแม้จะน้อยนิดก็ตาม มันยังคงมีแรงดิ้นรนหาทางกระเสือกกระสนพาร่างอันบอบช้ำเต็มทีพยายามเลื้อยหนีออกจากถ้ำให้ได้ พวกเขายังคงพบเศษซากชิ้นส่วนเนื้อของมันและยังคงกระดุกกระดิกอยู่ณเวลาเหล่านั้นเนี่ยที่ทหารญี่ปุ่นได้สวมบทเป็นยมทูตพร้อมที่จะมอบความตายให้กับเจ้าปีศาจยักษ์ก็ไม่รอช้าครับจัดการกระหน่ำยิงใส่จนหมดปลอกกระสุนเลย กระสุนเนี่ยเกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมดเลย เจ้างูยักษ์ตนนี้ที่เคยเอาชีวิตของเหล่าทหารของเขามาครับรวมถึงเพื่อนๆของเขาด้วยกลับต้องกลายมาเป็นผู้ถูกลงทัณฑ์แทนก่อนที่มันจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ในเวลาต่อมาเนี่ยเหล่าทหารกล้าที่พิชิตสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นี้ได้เนี่ยก็ได้ทำการแล่เนื้อของเจ้างูยักษ์ออกมาเป็นชิ้นๆครับเพื่อความสะใจและเป็นการล้างแค้นให้กับผู้ที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสม นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เหล่าทหารญี่ปุ่นได้พบได้เจอครับกับหลักฐานที่ทำให้ยิ่งมั่นใจได้ว่าเจ้างูยักษ์นี้เนี่ยเป็นต้นเหตุของการหายไปของเหล่าทหารลาดตระเวนเพราะว่าในถ้ำนี้เนี่ยมีเศษซากกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นไปหมดพร้อมทั้งกระดูกสัตว์เล็กน้อยใหญ่กระดูกคนผสมกันอีกมากมาย ว่ากันว่ามีกระดูกของมนุษย์นับร้อยชิ้นเลยทีเดียว คุณลุงคนนั้นยังได้เล่าเพิ่มเติมอีกครับว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นชั่วลูกหลานครับสืบทอดกันมาปากต่อปากแต่รับรองว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าข้อมูลอะไรบางอย่างอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างตามคนเล่าต่อกันมาและเมื่อมีนักท่องเที่ยวทราบว่าลุงเป็นคนพื้นที่เนี่ยที่เกิดและเติบโตที่นี่และทราบเรื่องราวของประวัติงูยักษ์ต่างก็พากันมาถามถึงตำนานของเจ้าอสูรกายนี้อยู่เสมอครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวตำนานเจ้างูยักษ์แห่งเมืองกาญจนบุรี ที่คุณลุงคนนี้ที่เติบโตที่นี่ได้เป็นคนเล่าให้ฟังครับ ขอขอบคุณเพจจาก Blockdit ที่ชื่อว่า Red Diary ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการอ่านบทความลึกลับ หรือว่าเรื่องราวสยองขวัญเนี่ยก็ติดตาม Red Diary ได้ที่ Blockdit เลยนะครับสำหรับผมเนสสัมภเวศิลป์ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ